ประมูลรถไฟทางคู่สายเหนือสายอีสานมันมีกลิ่นตุตุเกิดขึ้น สวัสดีครับพี่น้องครับ ขณะนี้ผมและคณะ อยู่ในรถ กำลังเดินทางไปทำเนียบรัฐบาลครับ วันนี้ผมมีนัดหมายกับทาง สมาพันธ์รัฐวิสาหกิจของของการรถไฟ
ครับ
ที่จะไปยื่นหนังสือต่อท่านนายกรัฐมนตรีฮะ ในกรณีที่การโครงการประมูลรถไฟทางคู่ สายเหนือสายอีสาน ซึ่งพี่น้องคงจะรับทราบนะครับว่าการประมูลรถไฟทางคู่สายเหนือสายอีสานมันมีกลิ่นตุตุเกิดขึ้นง่ายๆทีเดียวครับพี่น้อง โครงการทั้งหมดเนี่ยวงเงินประมาณแสนสองหมื่นแปดพันล้าน และเขาพยายามออก ที โอ อาร์ เพื่อเอารายใหญ่ห้าเสือเข้ามา ลำพังรายใหญ่ห้าเสือเข้ามาเนี่ยถ้าโครงการมีแค่หนึ่งสัญญาเนี่ยแล้วให้ห้าเสือแข่งขันกันอย่างเงี้ยเราเข้าใจได้ แต่อันนี้กลายเป็นว่าเอาห้าเสือเข้ามา มีห้าเจ้าสัญญาห้าสัญญาประมูลในเวลาใกล้เคียงกันและแบ่งไปเลยคนละหนึ่งสัญญาโดยเฉลี่ยอย่างนี้พี่น้องลองนึกภาพแล้วกันว่ามันเป็นอะไร จะไม่เรียกฮั้วก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว และสิ่งที่เกิดขึ้นคือผลการประมูลพี่น้องครับ ปรากฏว่าถ้าของนี้ราคาร้อยบาทลดได้แปดสตางค์ สายอีสานราคาหนึ่งร้อยบาทก็ลดได้แปดสตางค์ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าอย่างนี้มันไม่ตรงไปตรงมาอย่างนี้ถือว่ามันไม่โปร่งใส ถ้าผมจะสรุปให้เห็นภาพก็คือ สายเหนือ มูลค่า เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย ล้าน ลดไปได้หกสิบล้าน เหมือนของราคา เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทลดได้หกสิบบาท สายอีสาน ราคาประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย ลดได้สี่สิบหกบาท ผมดูแล้วมันไม่โปร่งใสครับพี่น้อง เนื่องจากว่าเขาเคยมีบรรทัดฐานในการประมูลในเส้นทางรถไฟทางคู่สายใต้ สายใต้ราคา สามหมื่นหกพัน ล้าน สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ล้าน ลดไปได้ประมาณ สองพันสามสิบเก้า ล้าน วันนี้เราก็เลยตัดสินใจเอาเอกสารไปยื่นต่อท่านนายกรัฐมนตรีฮะ มีเป็นเอกสารที่ลงนามโดยผมนะฮะ ลงนามโดยดรสามารถ แล้วก็ลงนามโดย คุณสาวิตแก้วหวานประธานสหภาพรถไฟ ซึ่งผมนัดกับทาง ทำเนียบรัฐบาลไว้ สิบโมงเช้า และนัดกับทางผู้แทนของสหภาพการรถไฟนะฮะ เราไปเจอกันที่ทำเนียบรัฐบาลตอน สิบโมงเช้าฮะ ก็เลยถือโอกาส ขณะนี้อยู่ในรถตู้ที่กำลังเดินทางไปทำเนียบรัฐบาลนะ เมื่อวานตอนค่ำผมเห็นข่าว ท่าน ผู้ว่าการรถไฟออกมาโต้ผม พยายามเรียกร้องให้ผมเปิดเผยรายชื่อคนที่ขายฝิ่น ผมก็อยากจะบอกว่าผมจะไปรู้ได้ไงว่าคนขายฝิ่นเนี่ยชื่ออะไร แต่เรียนตรงๆว่า ผมเป็นคนไม่โกหกนะฮะ ข้อมูลของคนในวงการรถไฟให้ผมมาแบบไหนผมก็เอามารายงานพี่น้องประชาชนแบบนั้นว่ามีการขายฝิ่นเกิดขึ้นแล้วเขาบอกขายล่วงหน้าเป็นปีนะฝิ่นไม่ได้ขายล่วงหน้า สองสาม เดือนนะขายเป็นปี เพื่อเป็นประโยชน์แก่บริษัทที่จะร่วมประมูล และการเชื่อมโยงเรื่องฝิ่นเนี่ยก็นำไปสู่การเชื่อมโยงเรื่องลักษณะมีโอกาสฮั้วเกิดขึ้น สิ่งที่พี่น้องต้องตามให้ทันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ ที โอ อาร์ ออกมาคัดห้าบริษัทยักษ์ใหญ่ แต่บังเอิญการประมูลนั้นน่ะก็เป็นห้าสัญญาฮะ และห้ายักษ์ใหญ่ประมูลห้าสัญญาก็กลายเป็นเฉลี่ยคนละสัญญามันจึงทำให้ร้อยบาทลดได้แค่แปดสตางค์ฮะ แล้วทางท่านผู้ว่ารถไฟก็พยายามย้ำอยู่ว่าทำทุกอย่างถูกต้องตาม e-auction ตามหลักการถูกต้อง ผมต้องย้ำว่าเรื่องทุจริตมันดูที่เจตนาฮะ เพราะเราเจอเยอะเลยฮะ การทุจริตพยายามทำให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่เจตนาเรารู้ว่ามีการทุจริตเกิดขึ้น เรื่องนี้ก็เหมือนกันฮะต้องย้ำนะว่าผมต้องการให้พี่น้องประชาชนตามให้ทันว่าเราต้องดูที่เจตนา ถ้าคุณมีเจตนาที่บริสุทธิ์ ทำไมไม่ทำตามแนวทางที่ทางสายใต้ ที่ทำไว้ตอนปี หกสิบ หลักการก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็เลยถือโอกาสสรุปให้พี่น้องฟังเป็นระยะระยะเรื่อยๆเพราะว่าเรื่องทุจริตแต่ผมมีประสบการณ์เรื่องโครงการจำนำข้าว ผมต้องพูดเป็นร้อยครั้งนะครับพี่น้องเพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้าใจเหมือนกันถ้าโครงการรถไฟทางคู่เราต้องพยายามพูดซ้ำๆให้พี่น้องเข้าใจ ย้ำกับพี่น้องนะครับเราต้องตามพวกนักการเมืองและข้าราชการระดับสูงให้ทัน เพราะพวกนี้เขามีวิธีการที่แยบยลนะจนทำให้ประชาชนสับสนแล้วเขาจะอ้างกฎระเบียบ ผมย้ำอยู่เสมอว่าการโกงต้องดูที่เจตนา เพราะเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์เอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้นั้นต้องดูที่เจตนาฮะ หนึ่งร้อยบาทลดได้แปดสตางค์เหมือนกันทั้งสายเหนือและสายอีสาน ก็เลยถือโอกาสเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พี่น้องฟังฮะขณะที่ผมผมกำลังเดินทางนะมีเพื่อนๆหลายคนไปด้วยกัน แล้วก็นัดหมายกับทางสหภาพแรงงานของการรถไฟไว้ เดี๋ยวเราติดตามที่ทำเนียบรัฐบาลทีนะฮะขณะนี้เราพูดคุยในบรรยากาศในรถตู้นะฮะ เดี๋ยวเมื่อไปถึงที่ทำเนียบรัฐบาลผมจะไลฟ์สด กับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ มีใครทักทายอะไรไหมครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับน้องครับบ๊ายบายครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
โอ้เจ้าดอกไม้ เจ้าดอกกัญชา มาจากภูผา มาจากสวรรค์ พืชสมุนไพร ใช้ผ่อนคลายได้ทุกวัน คนโบราณเขาใช้กัน สำคัญที่ต้านมะเร็ง คนไทยเรียกกุลีคนไทยเรียกกาลีมีอย่างดีข้างใน เนเธอร์แลนด์สูบได้มาเริกันทำยาขายเมืองไทยเป็นยาเสพติด สุดยอดสมุนไพร ให้อย่างที่มีราคา ก้านใบเราเอามา ใส่ต้มปลาใส่ต้มไก่ อยากจะปลูกสองสามต้น ไว้หลังบ้านจะได้ไหม แก้กฎหมายเธอครับนาย ปลูกใช้ในครัวเรือน คนไทยเรียกกุลีคนไทยเรียกกาลีของดีเพื่อเศรษฐกิจ แคนาดาเขาปลูกได้คนไทยปลูกแล้วผิดยาเสพติดต้องเผาทิ้งอเมริกาปลูกทำยาครับนายเจ้า ดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า เจ้าดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า อยากปลูกไว้ในสวน คนใต้เรียกกุลีคนไทยเรียกกะลีของดีอยู่ที่ดอก ปลูกขายแล้วส่งนอกให้เสรีเถิดครับโปรดอย่าจับกันเชอ ราคาดีพี่น้องอยากปลูกขายเจ้า ดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า เจ้าดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า อยากปลูกไว้ในสวน เจ้า ดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า เจ้า ดอกกัญชา ยาของเทวดา มอบให้คนบนโลกนี้